ไป ขอต้อนรับพี่น้องสู่ตลาดควายไปที่นี่ครับพี่น้องครับตลาดควายยโสธรเชียงหวาง อันนี้เก้าโมงเช้าแล้วพี่น้องมันก็เหลือหลายปานนี้ <laughs> เออ เอาเบิ่งกันนะพี่น้องนี่บ่แม่นบ่แม่นผมมโนเลยพี่น้องนี่นี่นี่คือตลาดควายพี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเบิ่งเอา จักสิเป็นจังไดสิไปถามราคาให้โอ้ย ร้านหมองนี่นี่นี่ผมเห็นบ่ มองมองต้นต้นบักม่วงนี่หลังม่วงนี่มันเปิดคาราโอเกะแหม ผมเคยถ่ายไปแล้วมันมันติดติดเหลืองติดแดงแหม โอ้ สิได้ถ่ายบ่แล้ว ไปเข้าไปเบิ่งราคาสิพยายามอ้อมๆเอาพี่น้องครับบ่อยากให้มันไปรบกวนเอ้าผู้ใหญ่ลี่มาขายบ่มื้อนี้หมดได้ขายบ่ ข้างในเนาะ เออถามก่อนมื้อนี้ราคาเป็นได้ได้บ่ บ่ผ่านแม่นบ่ ถือกันบ่บ่ผ่านเนาะนี่เนาะ บ่ผ่านบ่ผ่านบ่ผ่าน บ่ผ่านแม่นบ่ เออเอาผู้ใหญ่ลี่บ่ผ่านว่าซั่นคันผู้ใหญ่ลี่ผู้ใหญ่ลี่บอกว่าบ่ผ่านก็คือบ่ผ่านเด้ แต่ว่าราคาก็เหลือหลายอีหลีพี่น้องเกินเอา เหลือเต็มสนามเลยมันเกินเอา โอ้ ปกติเก้าโมงเช้านี่มันสิหมดเลยเดี๋ยวต้องไปเบิ่งคอกเดี๋ยวสิไปเบิ่งคอกให้ว่ามันแม่นแท้บ่ มันก็แม่นคือสิแม่นอยู่ดอกปกติแล้วมันต้องหมด หรือว่า เจอมูลาเว้ย อีโก้ไผน้อตัวนี้ ตัวนี้เขาเรียกมูล่ามูล่า เจ้าของไปไสน้อตัวนี้ครับ เจ้าของบ่ค่อยอยู่ว่ะ สิถามให้บ่น้อมื้อนี้ครับคือบ่เห็นเจ้าของล่ะ ไปไป กะย่างครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปถามตัวนี้ก่อน ขอท้ายฟ้าออกเดี๋ยว เดี๋ยวมันสิติดแดง โอ้ย บ่บ่ทายพี่น้องครับบ่บ่เสี่ยง เอานักเลงเสือแดงหนีแล้วเว้ย คือสิเมาบักนั้น เจ้าบ่ได้ทายเลยพี่น้องเอ้าตัวนี้หรอบ่ เอาเอา พอทายพอกลับพี่น้อง อ๋อพอถามได้เท่าใดครับตัวนี้เปิดอยู่นะ
หมื่นหกพันห้าครับ ตัวแม่
ถามมื้อนี้มื้อนี้ราคาเป็นจั่งใด ผ่านบ่
มื้อนี้บ่
บ่ บ่ได้เรื่องนี้เนาะพี่น้องผมถามแล้ว
บ่บ่บ่
โอ้หมื่นหกพันห้า
ครับ เอามาสองแล้วกลับสาม
มาสองเอามาสองก็เหลือสามบ่ พอๆกับวาลิน วาลินแฮงเหลือ เต็มคอกอันนี้หมื่นหมื่นเท่าใดก็
หมื่นหกพัน
หมื่นหกพันเอาพี่น้องมาเท่าใดก็เหลือเท่านั้นเนาะก็แม่นอยู่ดอกมันเรื่องสถานการณ์ที่เหลือเต็มดำเต็มสนาม
แม่น
เอาเบอร์มาหมื่นหกพันห้า
ศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์สี่หก
ศูนย์สี่หก
หนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่งหนึ่งน้ำตาตกอีกแล้วหอยเฮาแต่ละแต่ละแต่ละสนามเนาะ สองสองนัดในเนาะจะเป็นแนวนี้ไหมของอีพอเท่าใด
ไปวันที่ต้องหันกันเอาไปสิบกลับมาสิบเจ็ดสื่อใส่อีก
<laughs> ซื้อเพิ่มมาอีกกันวะ
สื่อเพิ่มมาอีก
ของของอีพอไรไปแน่ของอีพอน่ะ
โอ้ยพออะไรไปไหนอีพอผมถามหน่อยพอ
เท่าใดพอ
มาเฮาหมอบตามๆเฮา
ผมต่ำ
ผ่านกล้องเฮาหมอบตามๆ
มือหน้าพนาเอาแม่ โอ้ย เมื่อยแท่นอนราคาเนาะแต่ละมือเนาะ เมื่อยเมื่อยแท่แน่งโอพานโอพานมีน้องครับ มองนี้มันเปิดคาราโอเกะหนีก่อน <laughs> มีต้องผีมันไป เอาแค่แปดนาทีนะพี่น้องว่าโดนนะผมถ่ายคลิปควาย เอ้บ่ได้ถามราคาเลยพี่น้องครับเปิดเปิดเพลงเท่าไหร่ลูกพี่แม่ลูกก็
เจ็ดพันห้าครับ
สองหมื่นเจ็ดพันห้า ราคามือนี่อ่อนแน่หน่อยเนาะ
ครับผม
อาดมือนี่บ่มีคนบ่มีคนมาถามแหม เอาขอขอเรียกโทรศัพท์
ศูนย์ เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
แปดเก้าหนึ่ง
แปดเก้าหนึ่ง
หกสี่สองหก
หกสี่สองหกราคาทวนไหม
สองหมื่นเจ็ดพันห้า
สองหมื่นเจ็ดพันร้อยบาท
ครับลดได้
บนนั้นเขาไว้หลายๆนะมันมันมีคาราโอเกะนะนี่วัน เปิด เปิดคาราโอเกะมันบ่สามารถที่นี่เอาพอมา หลายปานได้พอตัวนี้
สามหมื่นกว่า
สามหมื่นเท่าไหร่พอ
สามหมื่นห้า
สามหาเด้อสามหา สามหาตัวบอกใหญ่นี่พี่น้องครับ สามหมื่นห้าพันบาท โอ้ มีเรียกโทรศัพท์บ่ล่ะ บ่มี ใส่มา โทรศัพท์
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสาม
สองสาม เก้าเก้า หกสามสอง สองหมื่นเจ็ดเนาะ เท่าไหร่ก็ ราคาใหม่ก็
สามหมื่นห้า
สองหมื่นห้า <laughs> จำผิด โอ้ยกูทายง่วงจนเวียนหัวกันว่าแต่นี่ เป็นอะไรหัวหน้ามาเอาแม่แม่สาวหน่อยเด้อ ขออนุญาตมาตอบแชทได้พี่น้อง มื้อเช้าผมผมไลฟ์สดอยู่มันแชทเข้ามาหาผมมันเครื่องมันออกไป แม่สาวหน่อย บริเวณถ่ายไปในตัวน้องว่านั่น เปิดคาราโอเกะบริเวณนั้น ที่ถ่ายแล้วมันออกอากาศนะลง YouTube มันแดงเลยไหมแกลิขสิทธิ์เลย เอ๊ะคุณมีถ่ายเหมือนกันคุณมีลิขสิทธิ์โอ้
มีเสียงเพลงเสียงหยัง
เสียงคาราโอเกะ ทีนี้มันจับพอจับหน่อยก็จับได้ เสียงเพลงในรถเนี่ยเวลาขับรถไปไปทำงานนี่เปิดเพลงหน่อยมันเข้าไปในเครื่องไหมโอ้ยถือมาแล้วลิขสิทธิ์เลยมันแจ้งมาเลยลิขสิทธิ์ให้ลบไม่ลบก็บ่ได้เงินมันน่ะ เอาแม่สาวน้อยสุดท้ายแล้วที่น้องครับ แม่สาวน้อยตัวสุดท้ายแล้ว เปิดเท่าไหร่น้อง
เปิดไปหมื่นแปดพันเจ็ดครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยบาท แม่สาวอายุจักขวบจักจ้ำล่ะ
เจ็ดเดือนกว่า
เจ็ดเดือนกว่า อุ้ยควายเจ็ดเดือนเนาะ
สองหมื่นเนาะ
ควายเจ็ดเดือน ต้นนั้นเขาซื้อไปตีหนึ่งในรถอ่ะ ฮะ โอ้ยต้นหนึ่งงามเนาะเอา ขอเลขโทรศัพท์น้อง
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เจ็ดหนึ่งแปด
เจ็ดหนึ่งแปด
ห้าศูนย์หกห้า
ห้าศูนย์หกห้า เอาโทรมาพี่น้องควายนะ โอ้ย ห้องหาแม่ที่เขาแยกไปแล้วนะ ตัวนี้ก็ห้อง โอ้ ผู้ใด รับอะไรกับตังเบิงได้พี่น้องเด้อปิดเพราะว่าเบิงจะละ นี่คือการเฮ็ดธุรกิจอีกแบบหนึ่ง แยกลูกแยกเข้า ตัวนี้เขาซื้อลูกไปแล้วตัวเนี้ย แต่ค่อยหน่อยตัวหนึ่งงามว่ะ ว่ามีหอดผามีหอดผ้าห่ม ร้อยเดียวครับร้อยเดียว เอาไปนอนกันยุง เอา
ขายคนหกพัน
ยางมากครับยางมาก
ห้าพันขายไหม บ่ หกพัน หกพันก็บ่ขาย อะไรขาย เอาดีๆเท่าไหร่ เอาจบเท่าไรไปเอาคนเปรียบไป เก้าพันนี่ ไปแปดพันห้าเลยว่าเก้า เอาแปดพันห้ากับแปดพันห้าตัว โอ้ยยังจำได้อยู่ตัวบ่ เอาดีๆเท่าไหร่เอา ก็ซ้ำว่านั่นล่ะ มันได้ว่าแล้วแปด
ต่อกันอยู่
น้อย น้อยน้อยเขาก็ให้หมื่นเอ็ดแล้วตัวนี้ ลูกแล้วมันงาม
มันต่อเท่าไหร่กันวะ
ขายซ้ำว่านั่นล่ะจบจบแล้วไปแล้วนั่นล่ะ
โอ้บักใหญ่ตัวนี้วะ
บ่บ่บ่
แม่ลูกลูกลูกกับแม่อีกมันต่ออยู่บักเบียดมันต่ออยู่
แปดพันห้าแปดพันห้า เอาดี แปดพันห้า มันบ่เข้าไปในหูเลยว่าแปดพันห้านี่
ตัวนี้แปดพันห้าร้อยบาทตัวบักใหญ่พี่น้องครับ ควายหน่อยตัวนี้ไหม
บ่บ่บ่
โอ้มันต่อดีครับวะเอา พ่อเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตลงแล้วพี่น้องครับ
ก็ดีปานนี้ตัวเนาะ
ขออนุญาตลงแล้วครับผม
จบอะไรเอา นี่ก็จบ